บทก่อนอย่าเป็นมอดเจาะใบลานโดยอาจารย์จอเขมจิตผู้ฟังเอ๋ยเพิ่นว่าอย่าได้เป็นมอดบุ้งมุ่งตั้งแต่คัมภีร์ศีลอ้างกัดกินใบล้านข้องหาบจองค้อนอักษรไว้บ่สนใจพิจารณ์ย้ำทำสัตย์จริงในโตทอนล่มมีอยู่เป็นคู่สอนล่างมีตอนสำเนียกหูบ่ดูคนจากส่วนในอ้างตำราคานอกใส่คาในซองบ่เห็นหยังใบล้านบังคัมภีร์บทโทษผิดเฮียนบ่เพี้ยนคนสมบัติตนสร้างเฮ็ดไส้อย่าไปเอาศีลคนอื่นศีลอยู่ในพระไตรหมื่นให้ตื่นเป็นเห็นบอนแท้อย่าไปแย่ว่าเจ้าของความโลภกินอยู่เต็มท้องยังบ่ซองเห็นพุ่งหนักถือแต่หลักคัมภีร์จัดมัตตัญญูบ่ทำแจ้งกิเลสแฝงจนเป็นเป้าเข้าใจผิดว่าโตไตสลาดอ่านสมองไข้ทางในเต็มกิเลสล้นจนกองท่อนขึ้นบ่เศร้าฝึกสติให้เลี้ยงฝ้าวเอามองแมนแกนสารสอดบ่แมนค้อนแต่ใบล้านหากอ่านใจระวังจองทำเจ้าของเกิดให้ได้อย่าอ้างหลายทำเพิ่นว่าสมบัติโตอิลีหายาบ้าเมาของเพิ่นใส่ย่ามไปนาเป็นผู้จนแท้แล้ว